แสงดาว
น้องนาง พี่บอกกี่ครั้งแล้วอยากใส่ชุดสีเดียวกับพี่
พระพี่นางอ่ะตลอดเลยผมฉันใส่สีทองพระพี่นางก็ใส่สีทองเป็นแบบนี้ที่ไหนพี่ทองและถ้าไม่เลือกผมฉันจะพี่ทองพระพี่ทอง
แต่มึงน่ะดอกทอง ไอ้ห่า
แสงดาว
พดใส่
เพคะเสด็จ
พระพี่
เสื้อสี
พ่อ
นาง
ทอง
ตัดหัวมันมันด่าผมชิดดอกทองพระพี่นางไม่เคืองมันเลยเหรอ
คนหนัก
มันไอ้
ใคร
นั่นน่ะไอ้เตี้ยน่ะ
ตัดหัวมัน
ตัดหัวมันเลย
เฮ้ยไม่เป็นไร
ทำไม
มันไม่ตัดหัวเราตัดหัวมัน
โอเคขอบใจมาก
ถ้าหากว่าแพ้มันก็ต้องถูกตัดหัวอยู่นั่นแหละ ใจเย็นๆลูกทำพระทัยให้ดีก่อน เจ้าพร้อมที่จะสู้กับบุรุษงามผู้นี้หรือไม่
พร้อมแล้วไหมคะเสด็จพ่อ
สู้ให้เต็มที่นะลูก
ได้เลยเพคะ
ศักดิ์ศรีของเราต้องรักษาไว้นะลูก
ลูกจะไม่ทำให้พระบิดาผิดหวังเพคะ
พระพี่นางสู้ๆ
ดีมากลูก
คู่แรก
พระองค์ท่านเชียร์พระพี่นาง
พุทธวงศ์ กับแสงดาวครับ
เจ้าเตรียมตัวได้
เสด็จพี่
เตรียมตัวเลย
นะคนเดียวกับพร้อมแล้วไหมคะ สู้ให้ได้นะอย่าให้อายเขา
เอาเลยมึง ครับเอาผมใช้เป็นกำลังใจให้เอาเลย
นี่ จะสู้ไหมเนี่ย
ก็ยังตะลึงอยู่ในความสวย
เข้ามา
ใครแพ้ไปจะชนะจะได้เป็นคู่ เดี๋ยวแสงดาวกับ
จะไหวหรือเปล่า
เก่งมากลูกแสงดาว
พุทธวงศ์แสงดาวใครจะแพ้ใครชนะ
มันต้องแบบนี้ ลูกพ่อ นี่แน่ ตายแน่
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้า
นี่
นี่ถือว่า
ไอ้เท่าช่วยข้าเนาะ
เหรอจบเหรอ
ยิงมีดแล้วครับ
ไหนแม่
เอาแล้ว เอาแล้ว
ไม่ไหวแล้วนะ
นี่
พี่อ่อนไม่น่าจะชนะ
อุ้มเลยครับอุ้มเลย ไม่รู้ใครแพ้ใครชนะอุ้มเลยคุณชนะอุ้มเลย